จริงๆก็ครบกำหนดแล้วล่ะที่ นายวิรพลสุขผลหรือว่าอดีตพระเณรคำเนี่ยจะเดินทางกลับมาชี้แจงตามที่ลูกศิษย์บอกวันที่ 31 กรกฎาคม ก็ยังเงียบอยู่
เป็นไงมันมาไหม
ไม่มา ยังเงียบมากนะฮะแล้ววันนี้มีรายงานข่าวจากหนังสือพิมพ์สยามทาวน์ US นะครับซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ภาษาไทยที่ เผยแพร่อยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับก็ ติดตามข่าวนี้อย่างต่อเนื่องนะครับสยามทาวน์ US นะครับก็บอกว่าได้รับการเปิดเผยจากกงสุล พีรินสุจริตกุลแห่งสถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิสเมื่อวานนี้ ว่าได้รับการติดต่อจากตำรวจคนหนึ่งชื่อว่าโดนัลด์ดวงปัญญาเป็นตำรวจ อเมริกันเชื้อสายลาวนะฮะ ประจำอยู่สำนักงานตำรวจเมืองซานดิเอโกขอความร่วมมือกับสถานกงสุลหน่อยให้ช่วยรณรงค์ให้คนไทยในซานดิเอโก ที่เคยตกเป็นเหยื่อการหลอกลวงของอดีตพระเณรคำเนี่ยมาแจ้งความกับตำรวจท่านนี้เพราะเขาเนี่ยอยากจะจับ คือเขารู้แล้วตอนนี้เนี่ยว่า เณรคำเนี่ยอยู่ที่ไหน มีอยู่สองที่เขาบอกเขาจับตาดูอยู่แต่เขาจับไม่ได้ที่จับไม่ได้เนี่ยเพราะว่า เขาคือยังไม่มีใครเนี่ยมาแจ้งความร้องทุกข์ตกเป็นผู้เสียหายเลยแม้แต่คนเดียวนะฮะ แล้วก็ยังไม่ได้มีการ ได้รับการประสานอะไรมาจากทาง ฝ่ายไทย ซึ่งเขาบอกถ้าเกิดรอการประสานงานแบบรัฐบาลกับรัฐบาลในการส่งผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยมันมีขั้นตอนมากมายเกรงซะว่าเดี๋ยวเณรคำเนี่ยจะเดินทางออกนอกพื้นที่ไปซะก่อน นะฮะ คือ สยามทาวน์ US ก็ได้โทรศัพท์คุยกับ นายตำรวจโดนัลด์ดวงปัญญาคนนี้นะครับ บอกว่า เท่าที่มีการติดตามตรวจสอบเนี่ยมิสเตอร์สุขผลนะฮะได้หลอกลวงทั้งคนไทยและคนลาวเป็นจำนวนมากในซานดิเอโกผมทราบดีและติดตามเรื่องนี้อยู่อย่างใกล้ชิดแต่ตอนนี้ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะ เป็นคดีข้ามชาติและยังไม่ได้รับการติดต่อขอความร่วมมือจากรัฐบาลไทยถ้าหากมีเจ้าทุกข์เกิดขึ้นในเขตซานดิเอโกไม่ว่าจะเป็นเจ้าทุกข์คนไทยหรือคนลาวมาแจ้งความดำเนินคดี ผมก็จะจับได้ทันทีเลย
อืม
ดังนั้นรณรงค์ขอความร่วมมือให้ใครสักคนหนึ่งไปแจ้งความหน่อย
อืมให้มีผู้เสียหาย
เนี่ยฮะ ให้มีผู้เสียหาย
มา
ไม่ต้องเยอะ แกบอกว่าขอแค่คนเดียวก็จับได้แล้ว
ครับ
แล้วก็ เนี่ยเท่าที่ตรวจสอบดูตอนนี้เนี่ยฮะสองแห่ง ที่กบดานอยู่ก็คือ เขาเล่าให้ฟังบอกว่าวันที่ 21 กรกฎาคมเนี่ยยังเห็นเณรคำเนี่ยออกมาบิณฑบาตอยู่ที่ แถวแถววัดลาวในริเวอร์ไซด์ แล้วก็มีผู้หญิงลาวคนหนึ่งเนี่ยคอยดูแลเขาอยู่ อีกจุดหนึ่งก็คือที่บ้านของเขาที่เลคเอลซินอร์นะฮะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ทั้งสองที่นี้นานแค่ไหนถ้าช้ากว่านี้เนี่ยเดี๋ยวจะหนีซะก่อน
อืม
นะฮะ